ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผม gui channel นะนี่ก็อยู่กับเกม Stick War Legacy นะคือ ผมจะบอกก่อนว่าเกมเนี่ยผมเล่นจบไปแล้วแหละเออจบบททุกด่านแล้ว ก็มีแค่ด่านซอมบี้ที่ผมเล่นอะแต่ ทีเนี้ย เออคอนเทนต์อะมันผมอะไม่ค่อยมีไงผมก็เลย เออช่างแม่งแล้วก็ลบเกมโหลดใหม่แต่ว่า ผมไม่รู้ไงว่ามันสามารถ save ไว้ได้ไง เออ แต่ก็ช่างแม่งเถอะ กูก็อยากเปลี่ยนรหัสเหมือนกันเพราะว่า อืมมันแบบ มันโสกังเกินมันไม่ค่อยมี skin อะไรผมไม่ค่อยได้ซื้อแล้วก็ฮีเออเฮ้ยเด็เพชรไม่มีโคตรน้อยเลยนี่นี่บ่นมาประมาณสักประมาณ หนึ่งนาทีกว่าแล้วไปแล้วไปไปไปไม่รู้หนึ่งนาทีจริงหรือเปล่า หมด เป็น อย่างเราก็ต้องเอายาก ยากปกติยากมากไม่ไหว บอกตามตรง โอ้ย ไม่ค่อยสบายน้ำมูกไหล กองทัพออเดอร์ กองทัพพี่อะไรแม่งกองทัพสั่งขังสั่งข้าวเหรออะไรอาชิรอน เราสู้กับมันใช่ไหมโอเคเราเอานักขุดเรามาก่อนเน่เน่เน่มันมันโล ดูนักขุดเรา แน่มาแล้ว miner ดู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 ทุกคนดู เออเดี๋ยวหนึ่งจุดหนึ่ง ลาซาด้าผมก็จะ อะไรวะผมก็จะสั่งไมค์และมา stream เกมในคอมเออ ใครอยากเห็นผม stream ก็ตามมาดูได้ก็ พวกมึงก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยดิโอ้โหกูลงคลิปไอ้อะไรว่า Stick War Battle นะแม่งไม่มีคนดูเลยแม่งมีอยู่สองคนไอ้เหี้ย มึงบ้าปะเนี่ย ดูดูผมทำอะไรดู เอ้ยอะไรอะไร มึงให้กูเลื่อนไปไหน มีคนเดียวอย่าไปหยองเว้ย โอ้อะไรวะ กลับดิกลับดิ ยังยังยัง ชึบชึบกลับแล้วเออกูกลับแล้วกูหยุดห้าวโอ้เฮือ หยุดห้าวเออกูรู้นะกูเคยเล่นไม่ต้องมาสั่งสอนกู ตอนนี้ครับกองทัพออเดอร์ของเราก็กำลังจะยึดของยึดกองทัพอาชิรอนก็คือยึดพื้นที่ของอาชิรอนนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันชึบๆเราจะไปกวนตีนอาชิรอนกัน เอาอะไรอ่ะ อ๋อมันเลื่อนไม่ได้เออกูก็ลืมเหมือนกันโอ้อะไรวะ อ๋อมีให้กันด้วยไหนกันกันกันไปเลยกันไปเลยไม่โดนกูหรอไม่โดนกูหรอ นี่นี่นี่ นี่เป็นไง ปลดล็อกรางวัลพิเศษที่อะไรเรา โหกูไม่น่าโหลดเคี้ยนี่มาเลย นี่ นี่โจมตี miner ไปหนึ่งตัว บุญแล้วบุญหัวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องเอา miner มาก่อน เดี๋ยว เราตัดไปตอนที่เราบุกโจมตีแล้วกันแบบว่ากองทัพฟูๆแล้วอ่ะ เออไปเลย เอาละนะเพื่อนๆตอนนี้กองทัพเราก็ฟูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เออตอนนี้ก็มี เอ่อ ไอ้พวกถือไม้เนี่ยพวกคนป่าเนี่ยมันชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าผมรู้จักแค่ซอสวาดนะ นี่มีอยู่แปดตัวไปเลยบุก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  go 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 มีแค่สองตัวมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้หรอก ผมว่าผมน่าจะต้องอัพ miner ให้มันมีเงินเยอะๆเพราะว่าต้นเกมเราต้องใช้เงินมากๆเลย นี่เป็นไงล่ะ อย่านะอย่านะ มันจะเข้าไปทำแปะอะไรเล่า เออสวย เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไม่กลัวเว้ย ชิบหายแล้วเหมือนแม่งจะบุกมาอย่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 า อะไรมึงอะไรมึง อะไรมึงเรียบร้อยกองทัพมึงล้มละลายแน่นอน เรียบร้อย เราได้เพชรมาห้าหน่วย ห้าก้อนดิห้าหน่วยที่อะไรล่ะ เย้ได้อาชิดอนมา ปลดล็อกเฮียอะไรอีกโอ้ปลดล็อกมากมายจริงๆเลยเออต้นเกมมันก็อย่างนี้แหละเออกูรู้นะมึงไม่ต้องมาสั่งสอนกู โอ้อะไรวะ miner อ่าใช่จริงๆด้วย ผมจะอัปเกรดเป็นอาชิดอนก่อนเพราะว่าตอนนี้มันมีประโยชน์กว่าอีก เนี่ยไอ อะไรอะขับแมนเหรอ ไหนดูซิพ่อมวยหัวโคตรมีอะไรให้ขายบ้าง ที่จริงมันก็ไม่ค่อยมีอะไรขายแล้วช่วงต้นเกมเพราะว่ามึงดูเงินกูดี โอ้โหมึงดูเพชรกูดิไปเมืองซอสวาดต่อไปวันนี้เราจะจบมาที่เมืองสเปียตันนะ อะไรมึง อ๋อ มีให้เล็งด้วยเออรู้ อันนี้ชนเผ่าพื้นเมืองปะเนี่ยถ้าจำได้นะ ชนเผ่าพื้นเมืองนั่นไงกูว่าแล้ว ฮะมันบุกมาเลยเหรอ โอ้ยอันตรายจัด เราสร้างอาชิดอนมาหนึ่งตัวแล้วก็นี่พวกนี้ ที่จริงกองทัพเราสู้ไม่ไหวหรอกเพราะว่าชนพื้นเมืองแม่งเก่งชิบหาย เออมันจะป้องกันทำเฮียอะไรเล่า ชิบหายแล้วกองทัพออเดอร์พวกกู จักรวรรดิออเดอร์ที่อยู่ในหินน่ะน่ะ มามามึงมา มึงมามึงมามาเมีย เรือเหลือน้อยแล้วไปเลยบุกบุกบุกเอาเฮ้ยบุกดิ อ๋อไม่ต้องฟังคำสั่งจากพ่อมดอีก กวย ผมพูดสั้นๆเลยว่ากวย อะไรวะมึงเนี่ย รีบขุดดีอะไรวะ ต้องให้ เจ้ามือใหญ่มาลงมือเอง ชึบ ชึบไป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  ชนพื้นเมืองมันยังไม่มาหรอเราต้องต่อสู้ให้แบบว่าพระอาทิตย์มัน ตกดินมั้งเออถ้าจำได้นะ หรือวะ ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเอาไงดีเนี่ยกลับดิรอเหี้ยอะไรอ่ะ สู้ไม่ได้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงรอกองทัพกูมีเยอะๆก่อนไอ้เวน แม่งบุกมากันอย่างโหอะไรวะ แต่ดีที่ป้อมโอ้ชิบหายป้อม ก็รู้แม่งรีเลือด โอ้แม่งก็มากันเยอะเหลือเกินมึงออกไปปกป้องดิ มาเลยพวกก้อนขน โอ้โอ้ย นี่แน่ พอดีว่าปุ่มมันเล็กอะนะผมก็เลยกระโดดไม่ค่อยได้ พวกเคียนี่แม่งก็ยังจะมาอีก นี่มามึงมามึงมามึงมา มึงไม่ไหวหรอเออห่วยห่วยห่วย โอ้เลือดสีม่วง เออชนเผ่าพื้นเมืองเลือดสีม่วงเหรอวะ เฮ้ยจะตกดินแล้วพระอาทิตย์เร็ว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  กองทัพออเดอร์พวกเราต้อง เออยืนหยัดเพื่ออยู่ให้ได้ มันมาอีกแล้วไอ้พวกบาบาเลียนเนี่ย บุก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  นี่ เฮ้ยกันเหรอมึงหนาเหรอมึงหนาเหรอนี่อย่าซีเลงไอสัตว์ มาดิเฮียหนุ่มนาหนุ่มนามาดิ แล้วคือกูไม่กลัวอะไรไง กูพาลูกน้องกูมาตรงนี้ระวังตายนะเฮ้ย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  โอ้โหแม่งบุกอุ้ยลบลบลบโอ้โหมึงเฮียจะตายเอาไอ้เฮีย นี่ เข้าเมืองเลยไม่ไหวหรอกเดี๋ยวต้องให้พวกพลธนูนั้นก่อน พวกนี่นี่นี่ พวกลิซาดอนที่ไม่ใช่ลิซาดอนดิ เออกูเริ่มติดโปเกมอนแล้วไอ้เหี้ยเอาตรงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยออกออกมาปกป้องเลยสวย yes yes โอ้ยเกือบตายเหี้ย ระหว่างการเดินทางไปถึงเมืองซอสวาร์ดเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็อัพเป็น อันนี้แหละเดี๋ยวเราค่อยเอามาอัพเจ้าไมเนอร์ต่อแต่ว่าเราต้องอัพอาชิดอน แม่งกูไปเรียกว่าอะไรวะลิซาดอนเฉยแม่งติดโปเกมอนจาด โหเชี่ย เดอะ ซอสวาร์ดอา อะไรวะอ่านไม่ทันไอ้เหี้ยอ่านไม่ออกด้วยมันบางคำอะ เดอะอาชิดอน คือมึงมึงต้องให้กูเอาอาชิดอนไปยิงกับมันใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันวิ่งมาแล้วฟันกูทำไงอะ เออไม่คิดไม่คิดไม่คิด นี่เล็งหัวคมๆ อะไรไม่ต้องมาสอนกู นี่ มันแม่นเหรอวะ นี่ไง โอ้ยลากหัวคมๆอ่ะ อู้แทนที่มึงจะให้กูแบบซื้อพวก miner แล้วไปลุมตอกมันนะเออมันก็พอได้อยู่ กูเคย ผมเคยเอา miner ไปอะไรนะเฮ้ยไม่ไม่ แป๊บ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  มันก็คุ้มค่าอยู่ นี่ มันกันเอามันกันเอาอย่าซีเลงไอสัตว์ นี่เป็นไงกูโจมตี miner แม่งเลย เน่โจมตี miner โจมตี miner เน่ miner มึงก็จะหมดเงินด้วย เน่เป็นไง miner ลากหัวคมๆ miner โหย นี่กูพาพาคนดูไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย แกล้งเขาแกล้งเขาจะแกล้งเขาทำไม่ได้เหี้ย ดูเกาะมันอะ เดี๋ยวเดี๋ยว รอกองทัพเราฟูๆก่อนทุกคนอันนี้ยังโหลยโทษอยู่ เฮ้ยเร็วๆดิไอ้เหี้ยเอ้ย มึงดูมันขุดดิ โห โอ้ยเหี้ย เฮ้ย บุกมาเฮ้ยอะไรเนี่ยพวกมึงอย่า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  นี่ นี่มึงอะไรมึงอย่ามั่วนิ่มดิ โอ้ยกองทัพมัน อันนี้เยอะว่ะ miner แม่งเยอะมาก กองทัพดูดูกองทัพพวกกูไอ้เหี้ย ถ้างั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่แบบกองทัพเราแบบแม่งเริ่มแบบพัฒนาแล้วเออเพราะว่ามึงดูกองทัพมันก่อนโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรพร้อมเพรียงดูกองทัพกูอ่ะโอ้เหี้ยเพิ่งออกมาอะไรวะ เออโอเคโอเคเดี๋ยวเราตัดไปก่อนทุกคนตอนนี้กองทัพเราก็เฟื่องฟูรุ่งเรืองมากๆเลยแล้วบุกโจมตีกันดีกว่าเพราะว่ามึงดูกองทัพเขาสิถ้าเขามีแค่สามตัวแต่ดูพวกกูสิกูเหี้ยกันไม่รู้แต่ว่ามึงรู้ว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งมันพลังน้อยอ่ะ เอ้ยพวกคนถือไม้เนี่ยมันพลังน้อยเหี้ยไอ้ก้างเหี้ยเนี่ย ทุบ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 แงะแงะแงะป้อมไอ้เหี้ยแงะป้อม โอ้โหตายตายเป็นเบื่อเลยตายเป็นเบื่อเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ชิบหายกลับก่อนกลับก่อน ไอ้เหี้ยมันมันตายเยอะมันตายเยอะไอ้เหี้ย มึงบ้าปะเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงกลับไปตั้งหลักก่อน โหยเหี้ยเอ้ย มึงดูอ่ะ นี่กูรวมอาชิดอนสาดกระสุนใส่ โอ้ยกะว่าจะแบบไปกระโดดฟันหัวซะหน่อย เราเอาไอ้คนถือไม้คนเถื่อนมาก่อน โอเคบุกแม่งเลย ไม่กลัวได้ไอ้เหี้ยมาเหอะ ไม่ได้ป้องกันอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ เอาป้องกันแล้วไม่น่าพูดเลยกู รวมพลคนสาดกระสุน นี่ นี่ โอ้ยเหี้ยโคตรกากเลย อะไรอะไรอะไร แง่ดีรอเหี้ยอะไรอ่ะ แง่ดีเหี้ย สวย โอเคเราก็ได้เพิ่มมาอีก ห้าห้าบาท ห้าบาทเหี้ยอะไรล่ะห้าเพชรไอ้เหี้ย โอเคได้ซอสหวานมาแล้วเมื่อกี้เราก็ลืมดูนะว่ามัน ไอ้แต่ผมก็จะ อัปเกรดเจ้าอาชิดอน ไป เราจะอัปเกรดแต่ไอซอสหวานนี่ยังอย่าเพิ่ง โอเคเรามาถึงเมืองสสเปียตันปะ ใช่ใช่สเปียตัน ไม่ใช่สเปียตันสิสเปียตอน มัน T O N ใช่ไหมทอนเออประมาณนั้นแหละ โอเคผมเอาออกมา ชิบหายได้เฮียกูว่าจะอัพ miner ซะหน่อยชิบหายเออช่างแม่งเหอะ แต่เขามีเอออะไรวะ ขุด ขุดโอเค เรียบร้อยอย่างนี้ก็ ฝั่งนู้นก็ไม่ได้ซีเลงแล้วเพราะว่าดูดิ miner เขายังเลเวลหนึ่งหมดเลยอะ ดูฝั่งกูดูโอ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แต่ว่าฝั่งเขามันเอาอะไรวะ เขาเขาเลือกเอาตัวยืนมาหนึ่งตัวแล้วก็เอาแบบลง miner เยอะๆเพื่อแบบมันจะปั๊มเงินไงเฮียกูรู้กูรู้ เดี๋ยวเราต้องไปแกล้งสเปียตันตัวนี้ซะหน่อย ให้เขารู้ว่าอย่ามาซีเลงไอ้หนู เดี๋ยวมึงจะได้ซูลิง ไป ฮึบ นี่นี่กลับกลับดีกลับดีเฮียรออะไรอ่ะโอ้โหจิ้มแม่งโคตรแรง คุย จิ้มแรงเกิน โอ้ยเฮีย เราจะบุกไปเป็นพักเป็นพักไม่ได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอเอาเอออาชิดอนสองตัวมาก่อน มึงเจอกูแน่เดี๋ยวมึงได้ซูหลิงแน่นอน เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยจะทันไหมเนี่ย บุกเลยบุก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  เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไม่ไหวช่างแม่มัน ไม่ไหวช่างแม่มันกลับเลยกลับเลยกลับกลับมึงกลับ ไม่ไหวช่างแม่มันกูบอกให้กลับไอ้เหี้ยกลับเหอะ ดีแม่งไม่ปาหอกมาไอเวน โคตรโหดเลยถ้าแม่งปาหอกมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยเรียบร้อยอะ ออกปกป้องออกปกป้องไอ้เหี้ยออกปกป้องเลยเฮ้ยปกป้องเอลโอลิ้นพันลิ้นพันโอลิ้นพัน มึงอย่ามาขุดดีเอ้ยไมเนอร์อย่างพวกเราอย่าไปแหยงเอ้ยอย่าไปหยอง ดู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 โอ้โหเหี้ยโดนลูกธนูปักสักขนาดนั้นมึงไม่ตายก็บุญแล้วไอ้เวน โอเคอาชิดอนเราก็ไปเต็มหมู่เต็มกองทัพเลยเราต้องบุกโจมตีบ้าง เดี๋ยวต้อง เอาพวกซอสหวานมาเยอะๆซอสหวานเนี่ยผมแนะนำนะมันดีนะช่วงต้นเกมมันดีนะแต่ว่าถ้าดีที่สุดก็น่าจะสเปียตอนแต่ว่า ราคาแม่งแรงมากเลยสี่ร้อยอะแม่งกว่าจะได้ได้มาอาชิดอนอะ ก็เลยแนะนำว่าเอาซอสหวานมาดีกว่า พวกมึงนี่บุกมากันไม่พักเลยหนอ ถอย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 ก่อนถอยก่อน เพราะว่าสเปียตอนเนี่ยเราอย่าไปตัวตัวกับมันมากมันมันแก่งมันแข็งอ่ะ เมยอย่าอย่าอย่าคิดอย่างนั้นนะเว้ย โอ้ยเฮียไม่งั้น กองทัพกูสิ้นแน่นอน มามึงมาแม่ อย่าอย่าให้มันหลุดรอดไปสวยอย่างนั้นแหละ อย่างนี้ก็โจมตีหวานเจี๊ยบเลยดิหวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบเลยไม่ต้องกลัวเฮียเลยหรอกไอ้สัตว์ มาเหอะอย่างอย่างมึงจะมาตีบ้านกูเลยเวน โอ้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  โอ้ยโอ้ยเนาะ แงะแงะเราเราไม่กลัวเว้ยเราไม่กลัวเรามีตัวแท้งอยู่ แต่ตอนนี้ก็ต้องกลับแล้ว อ่าอ่าโอ้โอ้ลิกชิส แม่งต้องเอาพวก อาชิดอนมาเยอะๆแล้วไอ้เวนเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ ไอเอออาชิดอนเราแบบแม่งเต็มกองทัพเลยนะ โอ้กูลืมพูดเลยเฮียว่ากองทัพพวกกูแม่งมันฟูแล้วตอนนี้กำลัง ยื้อยุดฉุกกระชากกันอยู่เดี๋ยวแบบ เอาซ้อนมาอ้าหนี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 โอ้พวกกูหยุดห้าวหยุดห้าวเลยเวนแล้วแล้วคือกูลืมพูดด้วยนะว่ากองทัพกูฟูแล้ว ไอ้เหี้ย ลืมได้ไงวะ โอ้ กองทัพกูแม่งจะตายไหมเนี่ย มึงเอาเลยไอ้เหี้ยเอาเลย ไม่ต้องกลัวเหี้ยเลยหรอกเออไอสัตว์มาเหอะไอ้เหี้ย บุกตีถึงหน้าบ้านขนาดนี้ มึงยังจะหยองอีกเหรอ ไปเลยบุกตีเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องกลัวหรอก สัตว์ เอออะไรวะสเปียตอนมันไม่เหลือแล้วมั้ง บุกยึดดินแดนสเปียตอน อี พี ต่อไปเราน่าจะไปเจออันนั้นกองเอออะไรวะ กองทัพแบบว่าชนเผ่าอ่ะไม่ใช่ชนเผ่าดิกองทัพพื้นเมืองอ่ะเออชนพื้นเมือง โอ้ยทำไมมันกากจังวะหรือว่า เอออย่างนั้นแหละมึงก็ตีมันดิตีตีลูกปั้นไม่ต้องเน้นตีคนก็ได้เฮีย เอาเลยเอาเลยอย่างนี้แหละแงะแงะสวยแน่นอนเอาเลย yes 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 โอ้ได้กล่องเหรอ ไม่เปิดหรอก แล้วก็เราจะได้สเปียตอนมามันจะมีวิธีการปาดาบอยู่ อ๋อ เคเคเคกูรู้กูรู้ นี่ครับทุกคนเราก็ได้สเปียตอนกันมาแล้ว ผมก็จะอัพเป็น นี่ให้สเปียตอนแล้วกันนะแล้วก็ อาชิดอนเราตอนนี้ก็เต็มแล้วทุกคนตอนนี้อาชิดอนเราเต็มแล้วนะ นี่อาชิดอนเราเต็มแล้ว ถ้างั้นคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนเพราะว่า มันก็เหลืออีกหลาย อี พี ที่เราต้องไปทำอ่ะเนาะเออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ต่อไปเนี่ยเราก็ต้อง เออ ไปที่ดินแดนมาจิคิวมั้ง ดินแดนของพ่อมดแล้วก็ ไป อีกหลายที่อ่ะแล้วก็มีโนแมนเนี่ยโนแมนนี่มันเป็น เออมันเป็นชวพวกยักษ์นะโนแมนเนี่ย โอเคโอเค วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะ กด subscribe ให้ผมด้วยกดติดตามให้ด้วยพวกที่เนี่ยแม่งเข้ามาดูกันก็ไม่ไม่กดไม่กดติดตามเลย เคเคแค่นี้แหละครับ